เอาละและแน่นอนค่ะเราจะไปสู่นะคะการประกวดนะคะร้องเพลงอีแซวระดับมัธยมศึกษาในรอบชิงชนะเลิศทีมที่หนึ่งค่ะ
ทีมที่หนึ่งจากโรงเรียนสงวนหญิงครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทีมสาวสอยอเจ้ยแจ้วแจ๋วจับใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ กับวงสาวสอยอเจ้ยแจ้วแจ๋วจับใจนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้เข้าร่วมโครงการสืบสานศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชม รับชมรับฟังได้เลยค่ะ เออ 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 สิโรราบกราบกรานมือประสานอัญชุลี
เอยอัญชุลี
ขอเอ่ยคำว่าสวัสดีกับพี่น้องทั้งหญิงชาย
เอยแล้วหญิงชาย
พวกเราชาวสงวนหญิงและปลื้มใจจริงจังได้มาแสดงพลังอนุรักษ์เพลงไทยเพลงอีแซวเมืองสุพรรณที่เข้าขั้นเรื่องลือผลงานสร้างชื่อสุพรรณนี้หรือมีชัยเอกลักษณ์ท้องถิ่นคู่แผ่นดินทนทานละ
เอิงเอยแล้วทนทาน
ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานสืบสานกันต่อไป เอ่ยแล้วต่อไป
เอยขอกราบขอบพระคุณอบจสุพรรณบุรี
เอิงเอยแล้วบุรี
ส่งเสริมโครงการดีๆให้พวกหนูนี่ดีใจ
เอิงเอยแล้วดีใจ
พวกหนูได้มีเวทีแสดงความสามารถถึงจะยังไม่เก่งกาจแต่ก็ไม่พลาดจะฝึกไว้ด้วยท่านผอ.ไตรพงษ์ท่านเสริมส่งในเรื่องนี้สนับสนุนเป็นอย่างดีพวกหนูมีกำลังใจได้ร้องรำทำเพลงคืนเพลงเฮฮา
เอิงเอยแล้วเฮฮา
มีชีวิตชีวาช่วยรักษา เพลงไทย
เอยแล้วเพลงไทย
ออยเนี่ยวันนี้พวกเราต้องขอขอบคุณอบจมากๆเลยนะคะที่จัดกิจกรรมเนี้ยขึ้นมาว่าแต่วันนี้
ใช่จ้ะขอบคุณมากจ้ะ
วันเราจะแสดงเรื่องอะไรกันดีล่ะ
โอ้ยป๊อปเมื่อวานแกก็ตรวจ เอ ที เค ไปแกไม่รู้หรือไงว่าแสดงเรื่องอะไรนะ
อ๋อที่เรามาแล้วก็แยงจมูกข้างหลัง
เออ
เขาเรียกว่าเอ
อ๋อ
ที เค
นั่นแหละ
โบราณมาก
โอ้โหไม่รู้อะไรเลย
อ้าวแล้วใครเราเป็นคนเริ่มล่ะจ๊ะ
ฉันเนี่ยแหละจะเป็นคนเริ่มร้องให้ทุกคนได้รับรู้รับฟังกันเองเพื่อนๆก็จะช่วยฉันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้า
ใช่จ้า มาเริ่มกันเลยจ้า
มาจ้ะเดี๋ยวฉันเริ่มเอง เอ้ยขอสวัสดีอีกหนทุกท่านทุกคนที่มาคอย
เออ แล้วมาคอย
หนูชื่อว่าน้องออยเสียงยังไม่ค่อยแจ่มใส
เออแล้วแจ่มใส
ท่านอย่าเพิ่งเมื่อหนูเชิญมาชมดูกันก่อนถึงยังไม่เก่งเรื่องกลอนท่านอย่าคอนระคายวันนี้หนูมาร้องมีเรื่องต้องมาเล่าเพื่อนเพื่อนจะช่วยบอกกล่าวเรื่องเจ้าโควิดตัวร้ายเป็นโรคร้ายเหลือล้นเราทุกคนต้องระวังเอิงเอ
เอ ยแล้วระวัง
เชิญท่านเข้ามาฟังมานั่งให้กำลังใจ
เอยแล้วกำลังใจ
เอ้ยสวัสดีทุกท่านตัวหนูนั้นน้องสี
เอิงเอย
แล้วน้องสี
เสียงยังไม่ค่อยดีท่านอย่าเพิ่งหนีไปไหน
เอิง
เอยแล้วไปไหน
มาฟังเพลงกันก่อนจะเอ่ยกลอนบอกกล่าวเรื่องโควิดนั้นเล่ามันเป็นโรคร้ายกำเนิดมาจากเมืองจีนแพร่ไปทุกถิ่นทุกท่าแรกๆมันก็ฆ่าชีวิตไม่ว่าใครความรุนแรงเกินต้านต้องระวังการติดต่อ
เอยแล้วติดต่อ
เชื้อไวรัสเตรียมก็แพร่ต่อไปไกล
เอยแล้วไปไกล
สวัสดีทุกท่านตัวหนูนั้นชื่อเนย
เอิงเอยแล้วชื่อเนย
หน้าตาหนูดูเฉยๆแต่เสียงก็พอใช้
เอิงเอยแล้วพอใช
จะขอบรรยายขยายความเอ่ยตามไม่ขัดข้องบรรดาพี่ๆน้องๆอย่าเพึ่งเบื่อหน่ายเจ้าโควิดตัวนี้จะสามปีแล้วนาที่มันสร้างปัญหาก่อความเสียหายตั้งแต่ท่านว่าหกสองที่เราต้องมีความเสี่ยง
้ เอิงเอยแล้วความเสี่ยง
ต้องป้องกันหลีกเลี่ยงจากไวรัสตัวร้าย
เอิงเอยแล้ว
วร้าย
เอ้ยขอสวัสดีอีกรอบตัวหนูชื่อป๊อปค่ะท่านเอิง
เอิงเอยแล้วค่ะท่าน
ร้องรำไม่ค่อยเชี่ยวชาญทุกท่านโปรดอภัย
เอยแล้วอภัย
ที่หนูมาวันนี้ก็อยากจะชี้บอกชัดแนวทางป้องกันไวรัสเจ้าตัววายร้ายต้องใส่แมสให้มิดให้สนิทแนบเนื้อป้องกันการรับเชื้อต้องเชื่อยาเชชัยแมสคือสิ่งสำคัญป้องกันได้อย่างด
เอิงเอยแล้วอย่างด
ี โอีกาสรอดเรามีกันอยู่มากมาย
เอยแล้วมากมาย
สวัสดีค่ะหนูชื่อว่า
วายย่อไปหนึ่งที
เอิงเอ
เอยแล้วชื่อแก้ว
แล้วเสียงยังไม่แจ่มแจ๋วไม่จับจิตจับใจ
เอิงเอยแล้วจับใจ
ท่านอย่าเพิ่งแนงนายให้หนูได้กล่าวเนื้อว่าท่านอย่าเพิ่งเบื่อเรื่องเล่ายังเหลืออีกหลายนอกจากใส่แมสป้องกันต้องล้างมือนั้นให้สะอาดใช้แอลกอฮอล์กำจัดเชื้อไวรัสที่กระจายฉีดพ่นฆ่าเชื้อ
อะไรของสีเนี่ย
เอา
ไม่ให้เหลือไม่ให้รอดเอิงเอ
โอ้โหเข้าตาหมดแล้ว โอ้โหฉีดนักฉีดนักดนตรีด้วยเหรอ
ย ลูกพี่ฉีด
โอ้โ
เอาเลยเต็ม
พ่นให้
ห
ที่
ตลอดแล้วเราจะปลอดภัยเออ
เอยแล้วปลอดภัย
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
เออ
ฉีดฉีดวัคซีน
อะไรขึ้นจมูก
จมูกเลย
มันวิ่งมาฉีดตกใจหมดเลยเนี่ย
เต็มมือเลยเนี่ย
โอ้โหเข้าหน้าเข้าตาเข้าคอโอ้โหขม
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งนอกเรื่องนะ
ปีเลย
ทุกคนร้องหมดแล้ว ร้องหมดแล้ว
เออ ใช่
ยังเนื้อหาไม่ครบ
เมื่อวานไงเรื่องที่ฉันเล่าไปอะพวกแกฟังกันเปล่า
ฟัง
ฟัง
ฟังอยู่นะ
นี่
แน่นะอะเรื่องอะไรเรื่องอะไร
ไม่ได้ฟังมองยาย
เรื่องอะไรอ่ะ
มองยาย
ฉันฉันจำ
มัว
อยู่
ไม่ได
แต่มองยายอะดิเราอะ
มันมอง้ยายทั้งวัน
ฉันไม่ได้มอง
เสียงสูงเท่าเพดานชนะแกนะ
ฉันไม่ได้มอง
ต่ำไปต่ำไป
โอ้โหต่ำไป
แล้วสรุปเรื่องที่ฉันจะร้องนี่มันเรื่องอะไรมันนึกไม่ออก
เอ
มันติด
มันมันตต
อจ้ายายจ้า
มัน ตติดอยู่ที่ปากเนี่ยมันเรื่องอะไรวะ
อะไร
มันเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องอะไร
ให้ช่วยงัดออกไหม
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆ
ใจเย็นใจเย็นนี่พี่เอง
ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆเราพี่
พี่เองพี่เอง
สิโอ้โห
กันเราพี่กัน
รุ่นพี่รุ่นพี่
ปะโถเอ้ย
เราพี่กัน
ใจร้อนไม่ได้เลยเบาเบา
เบาจำได้ยังล่ะเราอะร้องเองลืมเองนะ
นึกออกแล้วพอซีออกมาแล้วนึกออกเลย
โอ้โห
เรื่องมาตรการป้องกัน
ต้องให้ใช้กำลังไง
เออ
ทางการแพทย์
อ๋อ
เดี๋ยวจะฉันจะร้องแล้วตั้งใจฟังนะ
อ๋อ มามามาตั้งใจฟังกันมา
โอเค
เริ่มเลย
อย่ามัวแต่มองยายนะ
เออรู้แล้วนะโอ้ไม่ได้มองซะหน่อย
มามามาเริ่ม
ร้องแล้วนะ
เออ
เอาเลย
สักที
เออยนอกจากใส่แมสล้างมือยังต้องยึดถือระยะห่าง
เอิงเอยแล้วระยะ
เราต้องมีช่องว่างอยู่ห่างๆกันไว้
เอิงเอยแล้วกันไว้
Social Distancing เป็นความจริงต้องเคร่งครัด เราต้องถือปฏิบัติในที่แออัดอย่าไป ลดการเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยง เราต้องหลีกเลี่ยงเชื้อไวรัสตัวร้าย ต้องระแวดระวังเชื่อฟังคำบอกกล่าว
เอิงเอยแล้วบอกกล่าว
ร่างกายของเราจะไม่อันตราย
เอิงเอยแล้วอันตราย
เอ้ยวัคซีนก็ดีมีให้ฉีดป้องกัน
เอิงเอยแล้วป้องกัน
เชื้อไวรัสทุกสายพันธุ์ต้องป้องกันเอาไว้
เอยแล้วเอาไว้
วัคซีนจะช่วยบรรเทาอาการให้เบาบางลง หากเราติดตรงตรงก็คงจะไม่ถึงตายซิโนแวคซิโนฟาร์มตามด้วยแอสตราไฟเซอร์ ก็มาโมเดอร์นาก็มากมาย ฉีดกันสองสามเข็มสี่ห้าเข็มก็มี
เอิงเอยแล้วก็มี
ป้องกันอย่างเต็มที่ เรานี้ต้องรอดตาย
เอยแล้วหลอดตาย เดี๋ยวนะสิร้องเสียงสั่นขนาดนี้อายน้องบ้างไหมเนี่ย
เกาเข้าเมื่อกี้
โอ้โห
โห
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้เข้าอะไรตอนนี้เนี่ย
ไม่ใช่ว่าชอบยายอีกคนนึงนะ
พี่แก้วฉีดวัคซีนมายังเนี่ย
เออ
พี่ฉีดเข็มสามไปเมื่อวันเ
มายัง
ฉีดมาแล้ว
สาร์เสาร์ที่แล้ว
สองเข็ม
มันมีผลข้างเคียงไหมแบบตึกตึกตึกอย่างนี้ไหม
โอ้โห
อย่างนั้นเลย
เดี๋ยวพี่แก้ว หนูเนี่ยฉีดมาแล้วสองเข็ม มันทำไมวะ
อ่ะ
ฉีดมาแล้วสองเข็มนะ แต่เนี่ย เนี่ย เนี่ย
สักทีทำไมล่ะ
ยังหายเหรอ
มันติดโควิดว่ะ
อ้าวแล้ว
เฮ้ย
หาย
แล้ว
เอาให้
ยังเนี่ย
นี่หายยังเนี่ย
ชัวร์น่ะ
หายยัง
หายยัง
หายหรือยัง
ยัง
เอ้ย
เอ้ย
พูดเล่น โอ้โห
โอ้
นี่ก็เชื่อเป็นตุเป็นตะเลย เมื่อวานเขาก็ตรวจไม่งั้นก็มาลองไม่ได้แล้วแหละ อะไรอะ
แล้วไปฉีดมาเป็นไงใหญ่ป่ะ
อะไร
หมายถึงเข็มไงโอ้โห
อ๋อ
เรานี่นะ
เข็มนี่เองคิดลึกจังเลย
เออ
เออ เท่านี้เลยเหรอ
โหเท่าแขนเลยเหรอโห
โอ้โห
เข็มใหญ่
ไม่ใช่เล็กๆนะนั่นนะเออ
ช่างมัน
เออ
ช่างมัน
มา
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
จะบอกว่าฉีดวัคซีนก็ยังติดโควิดได้
เออ อืม
แต่ว่าต้องสังเกตอาการให้เป็น
อ่ะ
ไม่เป็น พี่แก้วสอนหน่อยเถอะ
เนี่ยก็ส่องแต่จีผู้ชายจะไปเป็นได้ไงล่ะ
เรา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 
เออ ไปเหอะ ไปเหอะ เวลาจะหมดแล้ว
เอ้ย หากท่านมีอาการมีไข้กันแล้วก็
เอิงเอยแล้วละก็
หากมีอาการเจ็บคอต้องรีบพบหมออย่างว่า
เออ แล้วอย่างไว
ต้องตรวจ เอ ที เค อย่าลังเลรอรีถ้าหนึ่งขีดก็ดียังรอดตัวไปได้แต่ถ้าสองขีดเด่นชัดต้องปฏิบัติตามแนวทางต้องแจ้งหมอทุกอย่างอย่าปิดบังเอาไว้รักษาตัวให้หายแล้วกักตัวให้ห่าง
เอิงเอยแล้วให้ห่าง
แม้จะคิดถึงกันบ้างก็เพื่อความปลอดภัย
เอิงเอยแล้วปลอดภัย
มาถึงวันนี้เราต้องมีความรับผิดชอบ
เอิงเอยรับผิดชอบ
ต่อสังคมโดยรอบทำตามระบอบว่าไว้
เอิงเอยแล้วว่าไว้
ใส่แมสล้างมือยึดถือระยะห่างทำตามแนวทางทุกอย่างเพื่อความปลอดภัยชีวิตวิถีใหม่ New Normal ไรไวรัสเราวางแผนกำจัดหยุดการแพร่กระจายทุกอย่างต้องปรับพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง
เอิงเอยแล้วเปลี่ยนแปลง
เพื่อสร้างความเข้มแข็งกล้าแก่งก้าวต่อไป
เอิงเอยแล้วต่อไป เอ้า
เอ้า
อะไรเนี่ยขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ
เออขึ้นบ่อยแท้ๆ
ไม่เหนื่อยไงขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย
ก็ไม่ได้อยากขึ้นเวลามันเหลือ ก็เลยเอา
ไม่ไม่
โอ้โหจะหมดอยู่แล้วเร็วๆ
เอาเอาซะหน่อยเออจะหมด
จะหมดเวลาแล้ว
เลยจะหมดอยู่แล้ว
จะเล่าเรื่องอะไรอะวันนี้
เออ
คือเรื่องที่จะมาเล่าเนี่ย
โอ
ทำไม้
มันมีอยู่อ่ะ
ว้า
ว้า
โอ้โหฉันกลัวหมดแล้ว
ไอโคโรนาโควิดอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแต่เรื่องแย่นะ เรื่องดีมันก็มี
เออ หรอ
แล้วเรื่องดีมันคืออะไรเนี่ย
มีด้วยเหรอ
อะไรวะไม่เคยรู้เลย
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ไม่รู้ไม่ฟังกัน ฟังตั้งใจฟังกันดีๆแล้วกัน
ฟังฟังฟัง
มา
เออ
ฟังไหน
มามามาตั้งใจฟังกัน
เอ
เอาอย่างละ เอาแล้วเหรอ
ย โควิดสร้างความเสียหายไว้มากมายก็จริง
เอิงเอยแล้วก็จริง
แต่ก็มีหลายสิ่งที่พัฒนาก้าวไป
เอิ งเอยแล้วก้าวไป
มันสร้างวินัยให้เรารับผิดชอบต่อสังคมใช้ชีวิตอย่างเหมาะสมสังคมก็ปลอดภัยเห็นความมีน้ำใจของคนไทยทุกถิ่นที่แบ่งปันกันอย่างดีมีแต่ความแจ่มใสเป็นกำลังใจให้กันคือสิ่งสำคัญยามวิกฤตนะ
เอิงเอยแล้ววิกฤต
ที่เผชิญกับโควิดจะพาชีวิตเราปลอดภัย
เอยแล้วปลอดภัย
เอย อีกทั้งเทคโนโลยีก็เข้ามามีบทบาท
เอิงเอยแล้วบทบาท
เป็นทักษะความสามารถคนในชาติได้ใช้
เอิงเอยแล้วได้ใช้
ทั้งการศึกษาออนไลน์ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเกิดการเรียนรู้ได้ทุกที่เป็นความสะดวกสบายหรือว่าการค้าขายในโลกออนไลน์ก็ปังเป็นธุรกิจโด่งดังช่วยสร้างรายได้ไม่ต้องไปขายในตลาดให้แออัดพบความเสี่ยง
เอิงเอยแล้วความเสี่ยง
ขายอยู่บ้านก็หลีกเลี่ยงเชื้อไวรัสอันตราย
เอิงเอยอันตราย
เอ้ยคนซื้อก็สบายคนขายก็สนุกอะเอิง
เอยก็สนุก
คนส่งสินค้าก็สุขทุกๆคนแจ่มใส
เอิงเอยแล้วแจ่มใส
สร้างอาชีพสร้างรายได้ในวิกฤตยามนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีให้เรามีกำลังใจในวิกฤตแบบนี้ใจเราต้องดีเป็นสำคัญอุปสรรคต้องฝ่าฟันคิดบวกกันเข้าไว้จะได้ไม่ต้องอมทุกข์มีความสุขกันทั่วหน้า
เอิงเอยแล้วทั่วหน้า
มีชีวิตชีวาเริงราปลอดภัย
เอิงเอยแล้วปลอดภัย
เนี่ยออยเห็นไหมว่าโควิดอ่ะมันก็ไม่ได้มีแต่เรื่องที่แย่ๆนะเรื่องดีๆมันก็มีเยอะแยะเลย
เออฉันว่าข้อดีมันก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยจะว่าไปมันมีอะไรบ้างนะ
มาตรการป้องกัน
ไม่ตั้งใจฟังเหรอ
ก็มองแต่ยาย
มองแต่ยายไง
แล้วเหรอมองยายอีกแล้วเหรอเออว่าจะลงไปขอซะหน่อย
เฮ้ย
ขอพรโอ้โหเมื่อวานเล่นสะอายเลยเล่นดีจัดเลยโอ้ยเอายังละ
ไม่ได้
สงวนหญิงสิ่งควรสงวนไว้
อะไรก็เขา
สงวนใจให้ควรสงวนหญิง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้มองเลย
สงวน คำย้ำควรสงวนจริง
จ้า
สงวนยิ่งสิ่งควรสงวนตัว
ขอบคุณที่เตือนนะจ้า
แต่ตอนเนี้ยนะฉันว่าพวกเรา
แต่หล่อทุกคนเลยนะ
ไม่พวกเราลงจากเวทีได้แล้ว
อ๋อโอเค
นี่เวลามันจะหมดแล้วอะแกลาท่านผู้ชมลาเถอะ
มาเดี๋ยว เออ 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 ก่อนจะจบลาจากไม่มีของฝากของขวัญละ
เอิงเอยแล้วของขวัญ
ที่จะมา มอบให้ท่านมีแต่มาลัยน้ำใจ
เออแล้วน้ำใจ
ขอกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์รักษาหลวงพ่อโตวัดป่ามาอวยพรชัยให้ทุกท่านโชคดีไม่มีติดโควิดให้ร่ำรวยสุดขีดมีชีวิตสดใสได้กำหนดนาฬิกาหมดเวลาแล้วนี่ละ
เออแล้วแล้วนี่
ขอกราบลาสวัสดีน้องพี่บายบาย
เออแล้วบายบาย
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงของวงสาวสอยอเจ้ยแจ้วแจ๋วจับใจนะคะขอฝากสอยอไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบพระคุณค่ะ
อ่าปรบมือให้กับนะฮะโรงเรียนสงวนหญิงด้วย เฮ้ยไม่แอบดูเวลากัน
พอแสดงเสร็จแล้วดูเวลาเลย
อุ๊ยตายแล้ว
ยังอยู่ในเวลา
เอาอย่างนี้จะโบกมือ bye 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 bye
มาด้านนี้มาด้านนี้มาด้านนี้นะคะเรากำหนดไว้ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีน้องทำเวลาได้ดีมากต้องใช้ไป สิบเก้า นาทีนะคะ
เออใช้คุ้มเลยนะ
ให้นะคะขอกำลังใจหน่อยนะคะจากกองเชียร์ด้านล่างแล้วก็ทางบ้านค่ะ
ก็ ถ้ารักสงวนหญิงชอบสงวนหญิงก็เป็นกำลังใจให้สงวนหญิงด้วยนะคะ
อ่าปรบมือจ้าสาวสอยอ